โอ,อ้อุ้ยเอี่ยนอีกเร็วปลาไหลปลาบ่อเห็นอะไรได้ไหมขอบใจด้าอ้าเพียกแขอบใจวายแพ่จะพังค่อยๆนี่สบายดีทุกคนสบายดีทุกคนมาใส่ปลาไหลเบ็ดปลาไหลเบ็ดปอมสบายดีย่างแรงๆทุกคนมื่อวานนี้ม,มาใส่เบ็ดปอมทุกคนเบ็ดปอมมีอยู่วางกัน ใส่ชิบ ets ล้างมากคับร้านน้อยเพ่นเนาะวันนี้ร้านน้อยเพันอยู่น้ำเลยทุกคนเพราะว่าใส่เบ็ดคั่นกับโปรเจคเตอรเลยลองเปลี่ยนอันแบบหากินลงเบิร์ทุกคนใส่ช่องอยางเลยเขาใส่มาแล้วยางหนึ่งเนาะจะต้องรุ่นน้ำกั้นมืออื่นว่ายางหนึ่งเป็นยังนะทุกคนตอนนี้ก็หามุ่งล่ะเนื้อก็เป็นจีเดียนดำเขาใส่เบ็ดคันมือนั่นแหละไปมาใส่อยู่บึ้งทุกคนมาเลยมาหันบึง้งเละทุกคนแต่ว่าเขาไม่ได้ไปใส่เลยทุ่คนนะมันน้ำร้ายแต่ก็น้ำบุ๋ลึกเพราะทีาใส่อยู่ห้องทั้งปี น้งพี่แหละแกนาก็จะพี่แหละมุนกับมานำไปน้องมันเกาะมือได้ยัใส่ประตเด้อใส่ครื่งนึงใส่เครื่องนึงนี่เห็นที่คอยนี่นี่มันบัน,นึกอัไรนะนี่จะเห็นบ่นจะเห็นบน นี่ทุกคนใส่แบบเบ็ดปลาเขาใส่ยามน้าอะไรเจ็บลุงเฮมฮอดชนเบ็ดนะบอกลานน้อยเป็นบุเบ็ดแล้วมาน้าถ่านะเอาลงอีกเบื้องเบิ้องไรนี่เอาหยับลงอีกเอาหยับลงอีกบุเบ็ดแล้วสาฉุกนี่บุเบ็ดแล้วนี่แล้วใอรเห็นเห็นเบื้องแทนหน่อย คนอ่ะใส่แล้วป่ะนี่จิมลงเออจิมลงใกล้ๆกันก็ได้ทุกคนอู้บุย้ยเลยนี่เบ็ดเขาก็จะเป็นเบ็ดปีแล้วนี่ทุกคนเบ็ดปลอมปีแล้วนี่เขาเก็บไว้เบ็ดประมาณหน่อยป้ายนี่ยมนันแบบมางมันเสียนำเลยทุกคนมักเดือน้อยปายกำลังเป็นไม่ได้เปล่าผม ยกขนาดพู่นะกระปัมอยู่เป็ดป้อมก็ลอยไปเขาพังนั่นเลยทุกคนมันลมแหง้งไ้เรียนกันไปอู้ลอยเกาะทั้งนั้นผมตัดวีดีไว้แล้วกแหละอู้ตอดเลยตัวนะ่ะอู้เป็ดปลา,ญญาะนะอย่างนั้นเดี๋ยวขอตัวเนเซเบ็ดก็นทุกคนมันข่ำมันมืดเลยมืดมาลุ่นน้ำกันเขาจะบริยาะแปลง สบายดีตอนเช้าทุกคนสบายดีเนี่ยสาวๆเน,นาะอากาศยาม้ากัเย็นแน่นนทุกคนตอนเช้าของวันที่เจ็ดทุกคนวันพฤะัสเดือนชิบชองไปนี่เขาไปรุ่นน้กันมาผู้เดียวตอนเช้าเนี่ยร้านน้อยอยังบ่ตื่นเดือนฝนหนาวก็เลยบ,บกเอ้วนนะไป ออเงียบเลยถึอกี่บ่อเนี่ว่าแต่เย็นเลยน้ำบึงน้ำขี้ตอมทั้ทุกคนเลยอืมบุถือกเฮ้ยลังนะดูดิโอ้อเจา้าป้านน้ำไม่ได้ฮะกระสอบมันเห็นเลยนำตึงขึ้นแล้วนั่นแหละทุกคน เบิ้งหลังนี่โอู้ปลาคือเอาบอลนี่นี่คือปลาทึกนี่ปลาทูปลาถึกอ,อีกเลยอู้ถึกตัวนี้ตายโอ้ยปลาขอน้อยมันของเด้ตัวนึงน่ะน่ะถึกได้ได้นี่นะ่ะ ยตลอดผ้าน้ำมันนีดเขาเป็นน้ำขี้ต้มล้วตีนเขาแตกเขิบในเวลาเขาลงลายเฮ้ยยไม่ไม่คลองไม่โอ้ยอุ้ยอุ้ยมีรุ่นตัวนี้มีรุ่นอุ้ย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 ตายปลาดุก โอ้ถกแตะบานนี่พูดวว่าี่กระปูเจาะมันนี่ยนี่ดูจุดสอดเลยมนัมนมันรมพลังทุกคนตัวนี้รมพลังรมพลังสามลังเลยเป็นปอมนี่ถึกบอสฮู้ของนี่วะ ใครจะเมันบุรุษเด้ขมือหลุดนี่ป้ดทุ่แหง้งหนาวเลยโอ้ยบุตรรังเลยยังอีกสองไม่มันมาโฮมันนีน่ยามผลโอ้ยลูกผลเอ้ยอู่เกี่ยวขักอะไรนี่ รวมพลังของไม่หมูว้าน,น้องว้าพอปดอยหันประมาณสานาทีเบ็ดชามลังลของกันอู้ถือปูจักอันนี้ลุกบออู้เป็นไงอยู่ทุกคนโอ้ตายโอ้มันบอกของไม่นี่บม่ตายได้นี่

นี <si no ่ปลาไหลพี่น้องปลาไหลโอ้เหลืองเลยแข็งเลยนะเสร็จแล้วโอ้ในบึงยีมีมีมีปลาไหลโอ้จะเย็นอะไรเดียนียนนี่นะนี่เขาใส่อย่างไงของก็ยังของนะก็ยังตายคือเก่า มันเข้าไปหาเกี่ยวไม้เกี่ยวตอกตัวสัมมาคูณเก็ก็เด้นี่เกาะนี่อันนี้มันได้กาะแถวปากมันได้นี่เนี่ยเวดหนิ่ะมัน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 ดิจู่มันเป็นเอี่ยมอีกทุกคนหนาวเลยแล้วดึเงเขาถ้ำเลยสงสัยอยู่เด้อนี่เอ,อ อโอ้เอ้าโอ้หลูดทุกคนเอ้ยเอียนอะไรนี่เอา้าใารยังไงโอ้มันดึงเข่าหูเอียนมีเได้ทุกคนเธอห สิได้เลยดึงเขากระโตไหมเลยทุกคนกโก้ยน้ำน้ำหนาวเลยมึงนาวแตกม่นข้อเลยมันเย็นแหง้งโอ้ยเอีนอีกเล็้วปลาไหลปลาไหล อ้ Ooh, ตัวน้อยตัวนี้ Ooh, นี่มันมันเฉพาะังดึงเข้าป่าคือวางช่องซ้มงอยู่นะนชีมันตใต้ใหม่ๆนะนี่แต่น้ำได้ย่างไวเก่ได้ เอาจะมือเกินถอยเป็นคูมเลยอ่าอ่าอือ,อปอดัวกายเป็นถูงเลยจักมันที่ห้องไปใช้บุญใหญ่คือคือตัวทำอีดเด้ปลาเป็นม่อหลังคือจริง สายถือเอียนทุกคนเนอะอย่างดู้ผูกมาดการของมันยันแมนเอียนแล้วนี่โอ้ตาสิดายโอ้เรียนกันไปแถวปันดาว,วากลัวข้าเจ้าขามไปนาแล้วนี่หักไปเลยกลัวไม่เหวี่ยนซองลังฮะทุกคนซองลังชุดไทยเป็ดอันนี้เขามาวานนี่ก็เห็นน,นี่เมาเศร้านี่ก็ใต้เศร้าเลย กูสิมันบริเมืวณเทียงเมื่อเฮือนอีกฉากเลยป็ดตัวนี้วู้เหลือด้อนี่นี่เฮงแอลทุกคนเตัวนี้อุ้ยทึกทึกทึกไปอีกยังเนาะวู้สองโตตัวหนึ่งกับปูกินทุกคนเลย ป่ะทุกคนบัดนี้เอาไปรุ่นกับรักอันสุดท้ายกันหนาวเนี่ยเนาะหอวย่ำหนาวนี่ก็ถ้าบุลงกับบุริกินทุกคนป่ะมันจะกู้ษาเนีได้บ็ดตัวนี้กันบิดปอกเนี่ยเพราะว่ามันของไม้ของตอกมันก็คือแถวแถวเทิงมันจะบุจะกกองภายในช่วงนี้คือเจ้าปล่อยงัวปล่อยคุ้ยหรือในช่วงนี้ช่วงนี้คือเจ้าเริ่มปล่อยง้อปล่อยคุ้ยละ ว่ามันเลี้ยวเขาเ้าแล้วน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวบังลั่นเท่านั้นเองทุกคนมีเหงื่อก็เลยใสยปป่ปลาไว้เพื่อมันถืกมนันขึ้นมือนั่นกูบอนี่โอ้บงังไหนชมใส่จะบุถืกด๊อกนี่มันคือผูมันนี่บุถือลีทุกคนเไปแบบนี้ บูธเดียวเดี๋ยไปบ้างไหมลังที่ชองพี่น้องมาหอดเลยจิบวอลังนี่กันจุดจะบ่ะลรโอ้เหลือกวยลังนี่เบิดแล้วบ่เอียนนี่บอด,ดีเก่าน้องเก่าเลยน้องมีวังพี่น้องโอง้ยพอปานกัน ขอบผลงานออกมาให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะแต่ละอย่างกับมนบันคือกันพี่น้องน,นี่ตังมนันเนี่แยกมาว้าอันนี้เด็กนี้นนมันแต่หนาวเลยพี่น้องเลย Ni. Ye. Ni to ni ka. Dek. Ni. ประมาณนี้พี่นอ้องเอ้าปลาคอเาขาปลาคอเป็นเขาตัวหนึ่งไปใช้เนาะเหมือนไป้ายเลยบ่ไปดิปลอเป็นเขาแล้วปลาคอเป็นตัวเดียวนี่แหละตัวนี้น้อยเนี่แหลยโชครลายนี่ปลาคลองไม้มันจะตายลายเห็นเลยละครับปลาแยงนี้ปลาแยงเป็นเนาะนี่น ได้อยู่เอยีนนนอยนสองโตเนาะเอียนได้บึ่งมีลายทุกคนประคออนหุ่นดีนนเนาะแอวกิวตัวนึงเดอ,อื็กของก็จะสะเพอเด็กตัวน้อยได้ แถวหวยตัวน,นี้รุดออกแล้วนี่สองอย่างเนี่ยมนันก็คือกันมนันไม่คนอละอย่างสองอย่างนี่นะแล้ว่าวลงก่อนพี่น้องเปลี่ยนทางใหม่ไปพี่พาไปบึงเอาดินว่าวไ,ไปได้อีกเนาะ มานมานมานฮนะเดี๋ยวทุกคนสีบัวบดเลยวันนี้มันอยู่ใกล้นี่ยเดี๋ยดิเดี๋ยวเอาลงก่อนจัเหงียงมาทางขัวขัวมือใส่หางเดียวเอาทุกคนเอเอาลงก่อนโอ้ดักอยู่ดีทุกคน บ่อกองวันไหเวันไดนอ่อสีเเจวเป็นประมาณนี้หางเนี่ยบริวาวผู๋สีบัวเลยเป็นวันไล่แม่เติบโอ้ตัวสีบัวแจ,จ่มแจ้วเลยยังได้กาพี่น้องเอฟซีที่เรียนผ่านมาเห็นคลิปนี้กไม่ลืม ไล์กดแชร์กดจับสกายผมใน่ยเด้อครับเด้อขอบคุณขอบคุณหล้านพี่น้องไป่พอกันคลิปหน้าพี่น้องบายบาย